เรื่องที่เกิดขึ้น ในแผ่นดินไทยคือ มี กษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์ประดิษฐานอยู่ที่นะคะอุทยานราชภัฏนะคะ ของอำเภอหัวหินนะคะ เจ็ดพระองค์ ถ้าถามว่า แม่ชีจะ อธิบายอะไรต้องต้องบอกว่าในแต่ละพระองค์นะคะพ่อขุนรามคำแหง ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเป็น สมัยที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก แล้วก็ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองมากทำให้มีภาษาเป็นของตัวเองนะคะใน รัชกาลต่อมานะคะคือ พระเจ้า ต้องพระนเรศวรมหาราชนะคะจากจากพ่อขุนรามคำแหง ในแผ่นดินของพระนเรศวรมหาราช แผ่นดินไทยถูกคุกคามนะคะถูกคุกคาม จาก จากสงครามนะคะจนทำให้พระ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชต้องกู้ชาติกู้แผ่นดินขึ้นมา ก็ใน ในแผ่นดินนั้นนะคะ หรือในปัจจุบันนี้มันก็ยังมีนะคะยังมันมันยังมีความ ต้องบอกว่า ความรู้เท่าไม่ถึงการของ แม่ทัพนายกองหรือเอ่อคนที่รับราชการอยู่อาจจะเห็นผิดเป็นชอบ ทำให้เกิดศึกนอกและเกิดศึกในจนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ได้ปราบทุกอย่างจนสิ้นจนเกิดเป็นแผ่นดินไทยจนถึงวันนี้นะคะ จนในที่สุดท่านก็สวรรคตที่อำเภอเวียงแหนะคะ อำเภอเวียงแหที่เชียงใหม่ ต่อจากนั้นนะคะเมื่อสงครามสิ้นสุดลง ก็มีพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ที่ขึ้นครองราชย์ ในในแผ่นดินพระนารายณ์เป็นแผ่นดินที่การค้านะคะการทูต เจริญรุ่งเรืองมากนะคะทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็มาถึง แผ่นดินของพระเจ้าตากก็เกิดสงครามขึ้นนะคะเกิดเกิดสงครามขึ้นใน ของแต่ละแต่ละเมืองนะคะ มีการต้องบอกว่าเมืองในสมัยก่อนเช่นเชียงใหม่ก็เป็นเมืองนะคะ พิษณุโลกก็เรียกว่าเป็นเมือง เอ่อเมืองตราดเมืองน่านแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยยังไม่ได้ถูกรวบรวมไว้ โดย เมื่อเมื่อเกิดเมื่อเกิดศึกนะคะเกิดศึกตั้งแต่เชียงใหม่จนลงมาถึงตะวันออกตะวันตกจนถึงเพชรบุรีนะคะจนถึง ใต้ลงมาเนี่ยพระเจ้าตากสินท่านก็ได้รวบรวมเอกราชนะคะ ตีตีตีเจ้าเมืองทุกเจ้าเมืองแล้วก็รวบรวมประเทศขึ้น รวบรวมประเทศขึ้นเป็นฝานทองของประเทศไทย ต้องบอกว่าเสียสละอย่างมากนะคะเสียสละอย่างมากเสียสละชีวิตเสียสละ ต้องต้องบอกว่าทำให้ดูนะคะทำให้ดู แล้วก็สู้ให้เป็น ให้ทหารทั้งหลายเนี่ย ที่กำลังหมดแรงที่จะสู้กับใครเนี่ย มีมีความฮึกเหิม ที่จะสู้ให้ชนะ โดยการทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้งหมดนะคะที่จังหวัดจันทบุรีและในที่สุดก็ชนะสงคราม ในประวัติศาสตร์ไม่ได้เขียนไว้ถึงพระเจ้าตากสินว่ามี มีลูกมีหลานกี่คนไม่ได้ไม่ได้มีบันทึกไว้นะคะแต่เป็นกษัตริย์ที่กู้ชาติกู้แผ่นดินและรวมแผ่นดินให้เป็นแผ่นดินทอง ที่เรียกว่าฝานทองของไทย ต่อมาก็เป็น สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ที่เป็นปฐมกษัตริย์องค์ที่หนึ่งนะคะ ในยุคนั้นก็พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก มีการสร้างวัดนะคะมีการสร้างวัดในปฐมกษัตริย์รัชกาลที่หนึ่ง เป็นเป็นวัดหลวง มาถึง รัชกาลที่สี่นะคะรัชกาลที่สี่ก็ทำให้คนทั้งโลกรู้ว่าประเทศสยามไม่ใช่ประเทศที่ ไม่มีหลักสากลนะคะ ท่านท่านเรียนรู้วิทยาศาสตร์และดูดวงดาวนะคะดูดวงดาวที่ที่ว่าก่อนะคะแล้วก็ศึกษา ในเรื่องของพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนา เราจะเห็นว่าประเทศไทยมีสองนิกายในศาสนาพุทธนะคะมีธรรมยุตและก็มีมหานิกาย ในขณะที่ท่านดำรง ตำแหน่งเป็นพระจุลจอมพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านศึกษาธรรม มากนะคะท่านท่านศึกษาธรรมมากโดยให้ ผู้อื่นสำเร็จราชการแทนนะคะโดยท่านได้ ศึกษาละเพศต้องบอกว่า ละเพศฆราวาสแล้ว เข้าไปบวช เป็นภิกษุสงฆ์นานมากนะคะ ต่อมาก็ รัชกาลที่ห้าเป็นรัชกาลที่ ปลดนะคะปลดโซ่ออกจากข้อของทาสทั้งหลายนะคะ แล้วก็สร้างทั้งความยินดีและไม่ยินดี คนที่ยินดีคือคนที่เป็นทาสถูกเลิกทาสผู้ที่ไม่ยินดีก็คือคนที่ค้าขายทาสหมดโอกาสที่จะทำอาชีพนี้ต่อไป แล้วก็เป็นปฏิต้องบอกว่าฝ่าจะเลิกชาติได้ก็ต้องใช้เวลามากนะคะ แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ที่มีความมุ่งมั่น ท่านเดินทางไปต่างประเทศ ไปเห็นเสรีภาพในต่างประเทศ แล้วก็เอามาใช้ในประเทศไทย ก็ถือว่าท่านมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงแก่ประเทศไทยที่เราท่านทุกคนนะคะกราบสักการะนะคะกราบไหว้ท่าน แม่ชีอยากจะให้ในสิ่งที่แม่ชีมีนะคะ คือรัชกาลที่ห้าเนี่ย ท่านเป็นอะไรของของคนไทยมากที่มีความศรัทธา ในในหลายๆท่านอาจจะมีรูปบูชาของท่าน แล้วก็หลายๆท่านอาจจะ ปักดอกกุหลาบสีแดงหรืออาจจะเท เหล้าบรันดีหรือสุกี้ วิสกี้เพื่อเพื่อถวายท่านอันนี้ไม่อย่าทำเลยนะคะ สิ่งที่ต้องทำสำหรับคนที่ ที่เราเลื่อมใสสิ่งที่เราต้องทำคือ เราสมาทานศีลห้า แล้วบอกกล่าวกับท่านว่าข้าพเจ้าเป็นคนไทย เกิดในแผ่นดินไทยเป็นคนไทย เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยนับถือพระพุทธศาสนา ถ้าในอดีตของข้าพเจ้าเคยไม่ยินดีในท่านประกาศเลิกทาส ถ้าข้าพเจ้าเป็นคนค้าขายทาสและไม่ยินดีในคำที่ท่านประกาศเลิกทาส ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม และทาสทั้งหลายที่เคยอยู่ในอานัต ที่ถูกล่ามไว้ด้วยโซ่ ถูกล่ามไว้ด้วยหวาย ขอให้หวายและโซ่เหล่านั้นจงได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยนี่คือสิ่งที่เราต้องทำ สำหรับคนที่ เคยเป็นทาสนะคะเคยเป็นทาสก็จะ แขวน เหรียญพระรูปท่านนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราห้อยแล้วเราจะมีความรู้ได้หมายจำว่าเรารู้สึกสุขใจอันนี้ก็อยากจะให้ ท่านเข้าใจว่าเมื่อเมื่อท่านระลึกถึง รัชกาลที่ห้าเนี่ย ให้ให้ให้ท่านอธิษฐานว่า ท่านท่านเคยได้รับความเป็นไทยในแผ่นดินท่าน แล้วก็มาเกิดใหม่ก็เป็นคนไทยขออย่าให้ความโกรธครอบงำ ขออย่าให้ความโลภครอบงำและอย่าให้ความหลงครอบงำ ถ้าข้าพเจ้ามีโอกาสได้รับใช้แผ่นดินก็ขอให้โอกาสที่ท่านเคยให้เป็นไทยให้ข้าพเจ้าได้เป็นคนไทยเหมือนในสายเลือดที่ข้าพเจ้าเคยเกิดมานี่คือสิ่งที่เราควรทำนะคะถ้ามีโอกาสมาที่หัวหิน แล้วก็มีโอกาสไปกราบสมเด็จนะคะ กษัตริย์ทั้งเจ็ดเนี่ย ถ้าอยากจะได้ คำอธิษฐาน หรือว่าอยากจะได้ ความรู้อะไร ก่อนจะไปเนี่ยมันผ่านบ้านแม่ชีนะคะ จะแวะเข้ามาหาแม่ชีก่อนก็ได้ แม่ชีจะเล่าให้ฟังว่าเราคนไทย มีบุญมากที่ เจ็ดกษัตริย์ที่ ในช่วงที่ท่านนะคะครองราชย์เป็นเจ็ดกษัตริย์ที่บ้านเมืองสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะบ้านเมืองพ้นกลียุคแล้วก็เจริญรุ่งเรืองที่สุด ก็ที่มาของเจ็ดกษัตริย์ที่ พ่อค้าประชาชนด้วย พวกเราชาวไทยร่วมกันสร้างนะคะโดยโดยกองทัพบก นะคะแล้วก็ทหารทุกกรมกองข้าราชการทุกกรมกองช่วยกันสร้าง ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถมาอธิษฐานเพื่อแก้ไขในส่วนที่เราอาจจะเคยเกิดอยู่ในแผ่นดินท่านนะคะ อาจจะเคยค้าขายไม่ถูกต้อง อาจจะเคยเป็นคนในแผ่นดินท่านมี กินมีอยู่ในแผ่นดินท่าน อาจจะเคยคือเรื่องราวต่างๆเนี่ยเรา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 อย่ามาเที่ยวอย่างเดียว เราต้องถวายนะคะเราต้องถวายบุญ ถวายกุศลให้ทั้งเจ็ดพระองค์ได้มีส่วนในบุญกุศลของเราด้วยนี่ก็ส่วนหนึ่งใน เจ็ดกษัตริย์แล้วก็ส่วนหนึ่งใน รายการกระจกกรรมค่ะ